สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับหมอกี้ค่ะ แพทย์หญิงชลิตาเวสเซนดอร์ฟ คุณหมอวุฒิบัตรอายุรกรรมจากประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะมีการเริ่มฉีดวัคซีนในหมู่ประชาชนทั้งในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ หมอก็เลยคิดว่าวันนี้ค่ะ วินาทีสุดท้ายเรามาพูดกันถึงวิธีการเตรียมตัวแล้วก็สัญญาณอันตรายที่เราควรจะรู้ไว้ หลังการฉีดวัคซีน Astra เซเนกาที่อาจจะเกิดขึ้นได้กันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือเพื่อที่ให้เรารู้ไว้แล้วก็จำไว้นะคะ เพราะว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ค่ะมาเริ่มต้นถึงวิธีการเตรียมตัวกันก่อนเลยนะคะ นอกเหนือจากการพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำนะคะ ก็มาดูกันเรื่องวิธีการเตรียมตัวในเรื่องการรับประทานยากันบ้างนะคะ หลายๆคนเนี่ยถามมาว่า รับประทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้ว หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดอยู่แล้ว หรือว่ายาความดันโลหิตสูงเนี่ย จะต้องหยุดยาไหมนะคะคำตอบอันนี้ชัดเจนคือไม่ต้องหยุดยาตัวใดทั้งนั้นนะคะ ให้รับประทานตามปกติแล้วก็ไปรับการฉีดวัคซีนได้เลยนะคะ ใครที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดค่ะ อันนี้คุณต้องรู้ตัวด้วยนะคะว่าคือเลือดเนี่ยมันก็จะแข็งตัวยากทำให้มีเลือดเนี่ยออกได้ง่ายกว่าปกติ เพราะฉะนั้นหลังจากฉีดวัคซีนค่ะ กดนานนิดนึงนะคะ คือ 2-5 นาทีไปเลยนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาคอยสังเกตอยู่แล้วว่ามีเลือดออกอะไรผิดปกติไหมนะคะ ส่วนหลายๆคนบอกว่าปกติไม่ได้กินยาค่ะ แต่ว่าจะไปกินยาเพิ่มดีไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นยา Baby Aspirin นะคะ หรือว่าโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะคะ หรือว่าถั่วเน่า อันนี้ตอบเคลียร์ๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นค่ะ อันนี้ตอบเคลียร์ๆเลยนะคะ ไม่ต้องกินค่ะ คือกินไปไม่ได้มีผลช่วยอะไรในการเกิดลิ่มเลือดที่เป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนนะคะ แต่ว่าถ้ากินแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นก็ พวก fish oil หรือถั่วเน่าเนี่ย ถ้าอยากกินก็กินไป แต่ว่ายาต้านเกล็ดเลือดอย่างแอสไพรินเนี่ยหมอไม่แนะนำนะคะ ทีนี้มาถึงสัญญาณอันตรายค่ะที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ หลังจากการฉีดวัคซีนของบริษัท Astra เซเนกา อันนี้คืออาการนะคะจากการเกิดลิ่มเลือดนะคะ ซึ่งเจอน้อยย้ำนะคะ เจอน้อยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 4 นานไป ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 4 ถึงประมาณปลายสัปดาห์ที่ 2 นะคะ แต่ในบางรายเนี่ยนานไปได้จนถึงสัปดาห์ที่ 3 เลยทีเดียวนะคะ อาการที่ต้องสังเกตคือปวดศีรษะนะคะ โดยที่ปวดศีรษะเนี่ยมันจะเป็นปวดศีรษะแบบรุนแรงค่ะ ซึ่งแม้ว่าเรากินยาแก้ปวดอย่างเช่นพาราเซตามอลอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราก้มตัวอย่างเช่น เอนตัวลงด้านหน้านะคะ หรือว่านอนราบค่ะ อาการปวดศีรษะเนี่ยมันจะเป็นมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีแบบตาพร่ามัวขึ้นร่วมด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเมื่อไหร่มีพูดไม่ชัดนะคะ หรือว่า ปากลิ้นแข็งๆพูดไม่ชัดนะคะ กลืนไม่ได้ อันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ อาการถัดไปก็คืออาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะคะ หรือว่ามีขาบวมข้างใดข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็อาการปวดท้องนะคะ ที่เป็นอาการปวดท้องแบบปวดรุนแรงแล้วไม่หายไปนะคะ อย่างสุดท้ายค่ะ ก็คือจุดเลือดออกใต้ผิวหนังนะคะ บางทีเนี่ยมันจะเห็นเหมือนแบบเป็นจุดแดงๆทั่วๆไป หรือบางคนก็อาจจะขึ้นมาเป็นจ้ำเลือดเลยก็ได้นะคะ อาการทั้งหมดนี้ค่ะ อยากจะให้ทุกคนจำเอาไว้นะคะ เกิดขึ้นได้ในทุกอายุบ่อยๆเนี่ยจะเป็นเพศหญิงในช่วงอายุประมาณ 20 ถึง 50 ปีเนี่ยเกิดบ่อยนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วหลักฐานล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงอายุแล้วก็เพศชายก็เกิดเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนจำไว้แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการเช่นนี้เกิดขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำค่ะ คือกลับไปที่สถานพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุด หรือว่าจะเป็นสถานพยาบาลที่คุณไปรับการฉีดวัคซีนมาก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องบอกค่ะว่ามีอาการผิดปกติเหล่านี้เกิดขึ้น ร่วมกับเพิ่งจะได้รับการฉีดวัคซีนจากบริษัท Astra Zeneca มา อันนี้คือสำคัญมากนะคะ สิ่งที่แพทย์เขาจะทำต่อไปเนี่ยคือที่จริงเขาจะรู้อยู่แล้ว เขาก็จะมีการตรวจเลือดดูก่อนว่าปริมาณเกล็ดเลือดเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ดูว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าได้กับการเกิดลิ่มเลือดหรือเปล่านะคะ คือไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้รับการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการที่เข้าได้เนี่ยก็จะมีการ ชันสูตรโรคต่อไปนะคะ อยากให้ทุกคนสบายใจ เพราะว่าถ้าเรารู้เร็วเนี่ยจะได้มีการรักษาได้ทันท่วงทีเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตให้ได้มากที่สุดนะคะ ส่วน ผลข้างเคียงทั่วๆไปค่ะ อย่างมีไข้นะคะ หรือว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตัวเนี่ยอ่อนเพลีย เกิดขึ้นบ่อยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ คือคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปก็เป็นกัน ถ้าไม่เป็นก็ถือว่าดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นก็ให้คุณคิดว่าตอนนี้ร่างกายของฉันกำลังสร้างภูมิต้านทานต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 อยู่ให้ดีใจเอาไว้นะคะ แล้วก็ สามารถรับประทานยาพาราเซตามอลได้นะคะ ถ้าน้ำหนักเกิน 50 ก็กินไปเลยค่ะ 1,000 มิลลิกรัมนะคะ น้ำหนักตัวน้อยกว่า 50 กิน 500 มิลลิกรัมพอนะคะ แล้วก็ซ้ำได้ทุก 6 ชั่วโมงนะคะสำหรับใครที่รอเรื่องของ mRNA วัคซีนอยู่หมอไม่ได้ลืมนะคะ แต่เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้ภารกิจของหมอเยอะมากนะคะ แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะกลับมาแน่นอนค่ะ แล้วก็คอยติดตามกันนะคะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ